สวัสดีครับพี่ๆช่องกินโบนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ตั้งแต่เริ่มต้นจนเก็บเกี่ยวนะครับว่าต่อหนึ่งกล่องเนี่ยจะใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ผมจะลองแนะนำให้ดูเผื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆมือใหม่นะครับที่สนใจจะปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ครับรู้ขั้นตอนแล้วก็จำนวนเงินในการเริ่มต้นนะครับว่าควรจะ ใช้อะไรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับครับเดี๋ยวพาไปดูคลิปครับว่าหนึ่งกล่องเนี่ย ผมเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับแล้วก็มันจะคุ้มค่าไหมนะครับสำหรับคนที่อยากมาทำเพื่อขายเพื่อจำหน่ายหรือว่าเพื่อเป็นอาชีพนะครับ
ครับมาเริ่มกันที่เมล็ดพันธุ์นะครับเป็นอุปกรณ์ที่น่าจะสำคัญที่สุดนะครับในการปลูกผักสลัดก็คือเมล็ดพันธุ์ของเรานะครับเมล็ดพันธุ์ผมซื้อราคาพอๆกันนะครับแล้วแต่พี่ๆจะหาได้นะครับว่าจะซื้อที่ไหนครับมีประมาณหนึ่งร้อยเมล็ดครับราคายี่สิบบาทครับผมก็ลองใช้หลายเจ้านะครับมีเจ้าที่งอกดีงอกไม่ดีก็แล้วแต่พี่ๆจะ ลองดูนะครับหนึ่งร้อยเมล็ดยี่สิบบาทหนึ่งกล่องเราใช้แปดต้นนะครับเราปลูกแปดต้นก็ตีละสิบเมล็ดสิบเมล็ดประมาณ สองบาทนะครับมาต่อกันที่ถ้วยปลูกนะครับถ้วยปลูกผมใช้เป็นถ้วยปลูกสีขาวนะครับสามารถใช้ซ้ำได้นะครับตีราคาให้ประมาณใบละหนึ่งบาทนะครับกล่องหนึ่งใช้แปด อันก็แปดบาทครับผมเป็นถ้วยปลูกแบบนี้นะครับ ส่วนถ้วยปลูกสีเขียวครับจะถูกกว่าอันนั้นคือใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยนะครับแต่ว่าผมใช้สีขาวแบบนี้ถ้วยละประมาณหนึ่งบาทนะครับต่อกันที่ฟองน้ำครับเป็นฟองน้ำพร้อมปลูกนะครับเป็นสำเร็จรูปมีช่องให้แบบนี้นะครับหนึ่งแผ่นสิบบาทครับมีเก้าสิบหกช่องเราใช้ประมาณแปดช่องครับ แปดช่อง ผมตีให้หนึ่งบาทครับ ฟองน้ำหนึ่งบาทแล้วก็เป็นปุ๋ยครับปุ๋ย A กับปุ๋ย B ครับที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับ อ่าเป็นปุ๋ยน้ำที่สำเร็จรูปนะครับผมเอามาผสมน้ำแล้วก็มีจัดจำหน่ายให้พี่ๆครับแบ่งไปใช้นะครับมีสั่งเข้ามาเยอะอยู่นะครับตอนนี้ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับหรือพี่ๆจะสะดวกใช้ที่ไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับ ปุ๋ยนี่หนึ่งกล่องผมตีให้ประมาณสิบบาทนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องโฟมครับกล่องโฟมเป็นผมใช้กล่องปลาแซลมอนครับปลูกได้แปดต้นครับพี่ๆจะใช้กล่องกุ้งหรือว่ากล่องอะไรที่พอจะหาได้ครับตามที่พี่ๆสะดวกครับมาพูดถึงการเพาะเมล็ดนิดนึงนะครับเพาะเมล็ดของผมไม่ได้เพาะลงฟองน้ำโดยตรงครับหรือว่าไม่ได้บ่มลง กระดาษทิชชู่ครับผมใช้โรยลงในดินเพาะกล้าแบบนี้นะครับ แล้วค่อยไปแยกใส่ครับเพื่อเพิ่มอัตราการรอดของต้นกล้านะครับคือรอให้ต้นกล้าโตแข็งแรงนิดนึงก่อนนะครับแล้วค่อย ย้ายนะครับก็ได้ทำคลิปไปบ้างแล้วนะครับต้นกล้าก็จะแข็งแรงดีนะครับอันนี้ประมาณ สี่วันนะครับก็เริ่มแตกใบที่สามแล้วครับอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะแยกลงฟองน้ำนะครับอันนี้คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับอุปกรณ์เริ่มต้นเผื่อพี่ๆจะตัดสินใจปลูกเพื่อเป็น รายได้เสริมหรือว่า อยากมี อาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะครับ พวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับ ส่วนพี่ๆจะคอมเมนต์เข้ามาถาม หรือว่าไลน์เข้ามาสอบถามปรึกษานะครับ ว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็ยินดีครับ ยินดีที่จะให้คำปรึกษาครับ เพราะว่าผมลองมาค่อนข้างจะหลายเจ้าแล้วนะครับ ก็มีเจ้าที่ถูกที่แพงแล้วก็ งอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับ พี่ๆก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ เดี๋ยวไปชมคลิปละเอียดละเอียดกันนะครับ ว่าสรุปค่าใช้จ่ายแล้ว ผมต้องลงทุนเท่าไหร่ ยังไงบ้างนะครับ
ครับหลังจากที่เพาะเมล็ดแล้วก็เตรียมน้ำที่จะปลูกนะครับ เสียค่าเมล็ดค่าปุ๋ยอะไรต่างๆไปแล้วนะ เรามาดูในส่วนของการขึ้นปลูกกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นกล่องปลาแซลมอนนะครับ กล่องปลาแซลมอนจุน้ำ สามสิบเก้า ลิตรถึง สี่สิบ ลิตรนะครับ กล่องก็จะมีขายทั่วไปครับในกลุ่มในออนไลน์ต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ค่าส่งจะค่อนข้างแพงนะครับ ตัวกล่องอยู่ที่ประมาณ
สี่สิบถึงห้าสิบ บาทครับ
แต่ผมได้ทำคลิปไปแล้วว่าถ้าใครอยากได้กล่องที่ถูกนะครับ ก็ลองไปหาตามร้านซูชิแถวบ้านดูครับว่า เขามีเหลือทิ้งหรือเปล่า หรือว่าเขาแบ่งขายให้เราได้หรือไม่นะครับ หลังจากที่เขา ใช้ปลาไปแล้ว กล่องนี้จะเป็นกล่องที่เขาใส่ปลาแซลมอนมานะครับ เพื่อที่จะมาทำซูชิอะไรในบ้านเราเนี่ยแหละ ราคาต่อกล่องนะครับ ผมตีคร่าวๆนะครับ ถ้า เราซื้อทั่วไปตามออนไลน์ต่างๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทครับต่อหนึ่งกล่อง เป็นกล่อง ปลาแซลมอนที่นิยมปลูก ส่วนทางด้านนู้นนะครับ จะเป็นกล่องกุ้งครับ กล่องกุ้งนี่ราคาก็จะประมาณ
สี่สิบ บาทครับ
ในการปลูกผักได้หกต้นนะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ หลังจากมีกล่องก็ต้องมีถุงครับ ถุงรองพื้นนะครับ เป็นถุงขยะทั่วไปครับ ก็ถ้าใช้แบบหนาก็จะแพงนิดนึงครับ แพ็คหนึ่งประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาท จะได้ประมาณหนึ่งกิโลครับ หนึ่งกิโลนี่ มีอยู่แค่ประมาณไม่เกินสิบใบครับ ก็ ห้าหกสิบบาท สิบใบก็ตกประมาณห้าบาท กล่องห้าสิบครับ ถุงห้าบาท
แล้วก็ มีอะไรอีก ถ้วยปลูกครับ
การขึ้นแปลงปลูกครับ แบบนี้ครับ ขึ้นกล่องเราต้องใช้ ถ้วยนะครับ
แล้วก็มี
เจ้าฟองน้ำอย่างที่ผมบอกไปครับ
ถ้วยปลูกถ้าเราซื้อตาม
ออนไลน์ก็อยู่ประมาณ
ถ้วยละประมาณหนึ่งบาทครับ รวมส่งอะไรแล้วนี่ครับ เป็นถ้วย พลาสติกสีขาวแบบนี้ครับ ก็จะมีแบบที่เป็นสีเขียวด้วยครับ สีเขียวก็จะ ถูกกว่า แต่อันนั้นใช้งาน
ได้แค่ ครั้งเดียวครับ แล้วก็ต้องทิ้งเลย ส่วนในนี้เราใช้ซ้ำได้ครับ สามารถล้างแล้วก็ ตากแดด นำมาใช้ได้ใหม่ครับ เป็นสีขาว ตกถ้วยละหนึ่งบาทครับ ก็หลังจากที่มีกล่องมีถุงผสมน้ำผสมปุ๋ยลงปลูกแล้ว ใช้ถ้วยแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ต่อจากนี้ก็ปล่อยให้ผักโตรอเก็บขายได้เลย หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายต้นทุน ส่วนการขายนะครับ ส่วนที่สวนของผมนะครับ จะขายกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุกฤดูกาลแล้วก็ทุกสายพันธุ์นะครับ กิโลละหนึ่งร้อยหนึ่งกล่องเนี่ย ผมทำได้ประมาณหนึ่งกิโลครับ แปดต้น ก็ต้นละขีดกว่าๆสองขีดประมาณนี้ครับ หนึ่งกล่องหนึ่งโลหนึ่งร้อยนะครับ โดยคร่าวๆครับ โดยประมาณก็จะประมาณนี้ครับ แต่อุปกรณ์ต่างๆก็คือกล่องถ้วย อันนี้เราใช้ซ้ำได้ครับ ส่วนที่ต้องซื้อใหม่ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ฟองน้ำ แล้วก็ถ้าเป็นถุงบางเนี่ยจะต้องซื้อซื้อใหม่นะครับ ใช้ซ้ำไม่ได้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะขาด แล้วก็เชื้อโรคจะสะสมครับ มันจะล้างทำความสะอาดยาก ถ้าเป็นถุงหนาแบบนี้ก็ยังพอที่จะใช้ได้ประมาณ สองสาม ครั้งครับ ส่วนโรงเรือนนะครับ ถ้าพี่ๆยังไม่พร้อมนะครับ เป็นมือใหม่ ไม่จำเป็นต้องมีโรงเรือนก็ได้นะครับ ผมเคยเริ่มต้นเนี่ย ผมปลูกวางกับพื้นเลยนะครับ ใช้กล่องโฟมเนี่ยวางกับพื้นดิน แล้วก็ปลูกโดยที่ไม่มีสแลน ไม่มีโรงเรือน ไม่มีโต๊ะตั้งต่างๆครับ ผักก็ยังสามารถโตได้นะครับ แต่ว่าบางที่ก็คือแดดจะแรงเกินไปนะครับ ทำให้ผักไม่ค่อยโตครับ ผักแคะแกน ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรมีสแลนครับ อย่างน้อย หรือว่าถ้าจะลงทุนเพื่อทำขายจริงๆ ก็คือโรงเรือนควรจะมีหลังคาพลาสติกด้วยนะครับ เพื่อป้องกันฝน แต่ที่สวนของผมนะครับ เป็นแค่สแลนธรรมดานะครับ ไม่ได้มีหลังคาพลาสติก ผักก็ยังเติบโตได้ แต่ในหน้าฝนก็มีปัญหานิดหน่อยครับ ก็ยังต้องประหยัดต้นทุนอยู่นะครับ สำหรับส่วนตัวผมก็ปลูกไว้เริ่มแรกนะครับ ผมปลูกไว้กินเองนะครับ แล้วก็แบ่งแจกให้พี่ๆเพื่อนบ้านแถวนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุมชนต่างจังหวัด บางท่านก็ไม่ได้รู้จักนะครับว่าผักสลัดผมปลูกอยู่นี่คือผักอะไรนะครับ เราไปขายเขากิโลละหนึ่งร้อยบาท ถือว่าแพงนะครับ สำหรับคนต่างจังหวัดบางท่านเขาก็ไม่รู้ครับว่าคือผักอะไรมีต้นทุนอะไรยังไงแบบไหนนะครับ สุดท้ายเราทำแจกเขาบ่อยๆ เขาก็เริ่มรู้ครับ แล้วก็บอกกันครับปากต่อปาก แล้วก็มีคนที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะกินจริงๆนะครับ มาติดต่อที่ผมนะครับ เพื่อที่จะมาขอซื้อครับ สุดท้ายก็ทำเป็นรายได้เสริมได้ครับ แต่พี่ๆหลายคนนะครับก็ยังสงสัยว่าทำไปเนี่ยจะคุ้มไหม ปลูกแล้วจะได้กำไรดีหรือเปล่าครับ ผมอยากให้มองเป็นการปลูกเพื่อไว้กินเองก่อนครับ เอ่อ มันต้องมีใจรักพอสมควรครับในการปลูกผักสลัด เพราะว่า ผมถือว่าเป็นผักที่ค่อนข้างที่จะปลูกยากนะครับ ไม่คุ้นเคยกับอากาศที่เมืองไทยเรานะครับ เขาจะชอบอากาศเย็นอากาศหนาว ในหน้าหนาวเนี่ยจะปลูกง่ายครับ ส่วนในหน้าอื่นๆนี่คือจะยากมากนะครับ สำหรับพี่ๆที่เคยดูคลิปหรือว่าสื่อทางโซเชียลอื่นๆนะครับ ที่เขาปลูกกันสวยงามแล้วก็ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่จริงๆไม่ง่ายนะครับ กว่าจะได้ ผักแต่ละต้นเนี่ยนะครับ ยากมากนะครับสำหรับผักสลัดเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากครับ ก็เลยอยากแนะนำพี่ๆว่าลองปลูกไว้ กินเองก่อน แล้วก็ถ้ามันได้ผลยังไงแล้วค่อยขยับขยายขายกันต่อไปนะครับ